สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สรุป หก สาเหตุเรียกรับทราบข้อหา สรุปสาเหตุ DSI เรียกแมนใบเตยรับทราบ สาม ข้อหาหนัก สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้ออกหมายเรียกให้ สี่ คนในคดี Forex ทรี ดี มีดีเจแมนและใบเตยรวมอยู่ด้วย โดยให้เข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาใน สาม ข้อหา ฉ้อโกงประชาชน กู้ยืม พรบคอม ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดไทยรัฐได้สรุปสาเหตุ DSI เรียกใบเตย ดีเจแมน รับทราบข้อกล่าวหาคดี Forex ทรี ดี ไว้ หก ข้อดังนี้ DSI ตรวจพบเส้นทางการเงินหลายสิบล้านของใบเตยและดีเจแมน นำการให้ปากคำของดีเจแมนใบเตยในฐานะพยานเมื่อปี หกสอง เป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาคดี ใบเตย ดีเจแมน ต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา สาม ข้อหาฉ้อโกงประชาชน กู้ยืม พรบคอม เหมือนกับล็อตพิงกี้ พบความสัมพันธ์กับเจ้าของบริษัท Forex ทรี ดี เคยไปกินข้าว ออกงานกิจกรรมด้วยกัน หลังรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควรพบว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง หากไม่มาตามหมายเรียก จะพิจารณาออกหมายจับต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ